ขณะนี้พบเรือขนส่งน้ำมันล่ม ส่งผลทำให้มีน้ำมันรั่วไหล พบคราบน้ำมันบนผิวน้ำทะเล กินพื้นที่บริเวณชายหาดทั้งหมด และเจ้าหน้าที่กำลังเก็บกู้คราบน้ำมัน คาดว่าส่งผลกระทบต่อระบบนิเวศบริเวณนี้แน่นอน ผู้ว่าราชการจังหวัดประกาศแจ้งเตือนประชาชน งดกินอาหารทะเลที่จับจากประมงในบริเวณดังกล่าวชั่วคราวสำหรับข่าวต่อไปครับ ขณะนี้ได้เกิด
อ้าว แย่ละ ทีวีเขาประกาศข่าวน้ำมันรั่วลงทะเล ตรงบ้านเราเลยเนี่ย เมื่อกี้ข่าวเขาแจ้งว่าอย่าเพิ่งกินอาหารทะเลช่วงนี้เห็นว่ามีสารเคมีเยอะอันตรายมาก ทั้งกลิ่นทั้งคราบน้ำมัน
คุณแม่คะ แล้วแบบนี้เราก็อดกินต้มยำทะเลนะสิ อุตส่าห์เตรียมพุงกางเย็นนี้เลย นานๆพี่บอสจะกลับมาเยี่ยมบ้าน เตรียมทะเลเผารอเลย ว้า หมดกันอาหารเย็น
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เขาบอกไม่ให้กินอาหารทะเลที่จับจากประมงที่อยู่ในจุดน้ำมันรั่ว เรารอเจ้าหน้าที่เขาตรวจสอบก่อนนะ คิดว่าเจ้าหน้าที่คงมาแจ้งเตือนเราเร็วๆนี้
ประกาศนะครับ ประกาศ เนื่องจากเกิดเหตุน้ำมันรั่ว มีคราบน้ำมันติดมากับกุ้ง หอย ปู ปลาที่จับมาด้วยนะครับ ตอนนี้เจ้าหน้าที่กำลังเก็บตัวอย่างอาหารทะเล จากประมงทั้งหมดไปตรวจหาสารพิษนะครับ ช่วงนี้ให้ทุกคนหลีกเลี่ยงอาหารทะเลไปก่อน จนกว่าจะทราบผลนะครับ
นั่นไง มาละ เร็วมากๆ งั้นเปลี่ยนแผนกันดีกว่า ถ้าอาหารทะเลมีน้ำมันติด เราไม่เสี่ยงกินดีกว่า วันนี้กินเป็นหมู ไก่ กับอาหารอื่นไปก่อนนะ ปลอดภัยไว้ก่อน อย่างน้อยเราก็ไม่ต้องเสี่ยงกินสารพิษเข้าไป เกิดอะไรขึ้น ไม่คุ้มกัน หนูชมพู่ช่วยแม่โทรหาพ่อกับพี่บอสหน่อยนะ ว่าไม่ต้องซื้ออาหารทะเลเข้ามา แม่ไปหาซื้อของสดอื่นมาทำแทนจ้ะ
ได้เลยค่ะคุณแม่ปลอดภัยไว้ก่อนเนอะ เฮ้ย กินข้าวไข่เจียวหมูสับกับหมูทอดก่อนละกัน ถือซะว่ารู้รักตัวรอดเป็นยอดคน
จ้า สมบัติสำนวนดีจริง ลูกคนนี้ เอาเป็นว่าถ้าเจ้าหน้าที่เขาแจ้งว่ากินอาหารทะเลได้แล้ว ปลอดภัย แม่จะจัดทะเลเผาชุดใหญ่ให้เลย ไปไปรีบโทรหาพ่อกับพี่เราก่อน แล้วช่วงนี้ไม่ต้องอยากรู้อยากเห็นเดินเข้าไปแถวนั้นล่ะ ไม่ใช่แค่คราบน้ำมันนะ มันมีกลิ่นเหม็นมากด้วย สูดเข้าไปแล้วเป็นผื่นเป็นแพ้ เกิดเป็นลม รับสารพิษเข้าปอดไป แม่จะส่งโรงหมอไม่ทันและแย่เลย บอกเพื่อนๆด้วยล่ะ ไม่ต้องอยากวิ่งลงเล่นน้ำทะเลกันตอนนี้นะ เสี่ยงไป อันตรายผุดๆ
ได้เลยครับคุณหมอ แม่เรานี่เป็นหมอได้เลยนะเนี่ย <chuckles>